ท่านที่ประสบปัญหา น้ำชักโครก น้ำไหลลงโถไม่ยอมหยุดเพราะว่าวาล์วน้ำไม่ยอมหยุดนี่ มีวิธีแก้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ทีแรกผมนึกว่าตัว ไอ้วัดระดับน้ำเนี่ยมันเลื่อนนะครับ แต่มันไม่ใช่ เพราะมันมีเกลียวไขอยู่ มันเป็นแค่ไอ้ตัวลูกยาง อุดอากาศข้างในเสื่อมไปตามอายุ 2 ปี แกะออกมาเลยครับ เอามือบีบ บีบบีบแงะแงะแกะออกมา 1 อัน นี่มีเขี้ยวอยู่นะครับ มีเขี้ยวเล็กๆ บีบ เขี้ยว แล้วก็ดึงไอ้นี่ออกมานะครับ ไอ้ตัวเนี้ยครับที่มันเสื่อม เดี๋ยวเราจะเอาเข็มเล็กๆเขี่ยมันออกมาแล้วกลับด้านมันแค่นั้นเอง เข็มเขี่ย ไปทำข้างนอกก็ได้นะ เดี๋ยวมันจะร่วงหล่นลงส้วม เขี่ยปึ๊บ เนี่ยก็กลับด้าน แต่นี้ผมกลับไว้แล้ว ครับ เสร็จก็ใส่กลับเข้าไปอย่างเดิม กระบอกอยู่ที่เดิม ผมนึกว่าไอ้เนี่ยเป็นตัวขันตั้งกระบอกจริงแล้วไม่ใช่ มันแค่ไขออกมาง่ายๆแค่นั้นเอง ไม่ต้องไปยุ่งกับระดับของมัน แล้วก็ต้องคว่ำเอาไว้เพื่อที่ว่าให้อากาศมันอยู่ข้างในมันจะได้มีแรงช่วยดัน ใส่กลับไปที่เดิม นะครับ ปิดฝา เสร็จแล้วครับ นี่มันก็จะหยุดแล้ว ถ้าใครเผลอไปโดนกระบอกตั้งมันก็อย่างที่บอก ไม่น่าจะยาก ไอ้นั่น ยากกว่า เสร็จครับ น้ำหยุด จบ